ไป
ไป
โดดเข้าเนี่ยตรงเนี้ยตรงนี้ที่เรามาเจอกันอะ
โอ้โห
โอ้โห
ตีได้สามพันดีพี
ตีได้สามพันดีพี
กระโดดทีบ
กระโดดทีบ
โอ้แรงหมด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 
จิ้มจิ้ม
จิ้มจิ้ม
โอ้โหเหมือนกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
โอ้มันกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย
น่าจะเป็นเมืองที่ปลอดภัยที่สุดเลยมั้ง
โอ้โหดูขวามือเนี่ยผีเพียบเลยปลอดภัยเลย
โอ้โหดูขวามือในผีเพียบเลยมาไฟเลย
วิ่งดิเอ เอวิ่งเข้าภารกิจอย่างเดียวแล้วเออะ
ไม่ต้องบอกหรอก
ไม่ต้องบอกหรอก
เดี๋ยวเพิ่งลุกมาสิเฮ้ย อ๋อ
เดี๋ยวนี้ขอโอ้ยไม่อัพ
เดี๋ยวนี้ขอโอ้ยไม่ครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ออกมาเอาของให้นี่หรือเปล่า
ออกมาเอาของให้นี่หรือเปล่า
แล้วก็ผ่านอันนี้ไง
แล้วก็ผ่านอันนี้ไง
คุยเลยคุยเลย
คุยเลยคุยเลย
เดี๋ยวดูหลังให้
เดี๋ยวดูหลังให้
เปิดยัง
เปิดยัง
มันยังมันยังคุยอยู่
โหเคียวมีแต่เลือด
โหเคียวมีแต่เลือด
เอ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันให้ไปลงเรือใช่ป่ะ
เอ้ยนี่ไง
เอ้ยนี่ไง
เห็นมันขึ้นอยู่ธงสีฟ้าใช่ป่ะ แปดแปดเมตรอะใกล้ๆนี่เอง
ไปไม่ได้กู
ไปไม่ได้กู
สะกด start now เลยนะ
อ่าอ่า
อ่าอ่า
ผมไม่ได้ไม่ได้มองอยู่แล้ว
ผมไม่ได้ไม่ได้มองอยู่แล้ว
ยัง
ยังเข้าไปดิ
เข้าไปดิ ยังเหรอ
ยังเหรอ
มันไม่ให้เราเข้าแต่มันให้เราทำอะไรสักอย่างอะข้างล่างอะมันมี อะไรอยู่ใกล้ๆเนี่ยแปดเมตรตรงเนี้ย เนี่ยแถวๆเนี้ย เอ้าอะไรวะ
โอ้
คืออะไร
โอ้เฮ้ยอยู่นู่น
เฮ้ยอยู่นู่น ธงแดง
ธงแดง
เห็นยัง
เห็นยัง
ใครอ่ะนั่นคือใครนั่นคือคนที่เล่นกับเรา
ใครวะ
ใครวะ
นั่นสิใครวะ
สวัสดีครับ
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 เฮ้ยจอนเหมือนกันด้วย
เฮ้ยจอเหมือนกันด้วย
สวัสดีครับ
ผู้ใดเอ่ย
โอ้อย่าอื้อดิเฮ้ยอย่า
ผู้ใดเอ้ย
<laughs>
อื้ออย่าอื้อ
เฮ้ย
สวัสดี
เฮ้ย
อย่าแกล้งเขาปะ
ครับ
แกล้งเขาปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ดีครับผม
มันกำลังทำอะไรอยู่
มันกำลังทำอะไรอยู่
เราไปธงแดงเลยก็ได้ปะ
มันจะไม่พร้อมกันเลยดิ
มันจะไม่พร้อมกันเลยดิ
นี่เร็ว ตามมาเร็ว
ตามมาตามมา
ตามมาตามมา
คนไทยหรือเปล่า
คนไทยหรือเปล่า
เร็ว คนไทยคนไทยคนไทยน่ะลงทีเฮดนั่นน่ะเห็นเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยมีมีเพื่อนมาแย่งของโอ้โหเจอตัวเบลเลยไอ้หนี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 
เดี๋ยวมีมีเพื่อนมาแย่ง โอ้ย หนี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 
เออผมแม่งโคตรดุเลย
เอ็ดยัง
ดุจังวะ
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
มีดก็ไม่มี
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
โคตรดุเลย
หมัดต่อยหมัดต่อย
มาต่อยมาต่อย
อย่างห้าวอ่ะ
อย่างห้าวอ่ะ
โอ้ใช้หมัดต่อยด้วย
โอ้ยมาต่อย
โอ้ยเต็มหน้าเลย
กูต่อยบ้างอะมาดิ อือ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเหรอ
เจอสนับมือไป
โอ้ยมันแรงว่ะ
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แรงว่ะ
ไปไปไปรีบไปเถอะ
โอ้ต่อยเป็นคอมโบ
มาไปรีบไปเถอะ
โอ้ต่อยเป็นคอมโบแล้วกูก็ตายด้วย
จริงเหรอ เฮ้ยน่าใส่ว่ะ
น่าใส่ว่ะ
แป๊บนึง
แป๊บนึง
เดี๋ยวลองใส่ดิ
เดี๋ยวลองใส่ดิ
ต่อยเป็นคอมโบแล้วกูก็ล้มเลย
มันต่อยแรงปะ
มันต่อยแรงปะ
แต่ที่รู้ไอ้เนี่ยต่อยโคตรดุเลย
ได้กินปะวะ
ไม่
ได้กินด้วยเหรอ
ไม่ต่อยยักษ์แป๊บเดียวตาย
โอ้โห
โอ้โหดูแม่งต่อย
เฮ้ย มึงเล่นมากี่
อ๋อแม่งใช้สนับ
เฮ้ยเมื่อกี้
แม่งใช้สนับมือของของ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
ของแลน่ะดูดิ
โอ้โหเฮ้ยกูก็มี
เฮ้ยกูไม่มี
กูต่อยไฟฟ้าติดเลย
ต่อยไฟฟ้าผิดเลย
ของแรงนี่มัน
ของแรงนี่มัน
หาได้เหรอ
หาได้เหรอ
แต่ว่าธงแดงแม่งอยู่ไหนวะ เห็นไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
เข้ามาทำไมเนี่ย
เข้ามาทำอะไรเนี่ย
นี่ไง
ผมได้หัวกะโหลกอีกแล้วไม่เอา
เดี๋ยวเปิดเลยไหม
เดี๋ยวเปิดเลยไหม
ไม่ต้อง
โอ้ย
โอ้ย
ตัวเฮียอะไรโอ้เต็มหมดเลย
ตัวเฮียอะไรโอ้เต็มหมดเลย
นี่คืออย่างอ่ะ
เอามาด่าเราเฮียแล้วอะ
ธรรมดาเราเฮียแล้วอ่ะ
เออโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ซอมบี้มาวะ
บีมาวะ
เอ้ย
เปิดประตู
เปิดประตู
ปิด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 
เราต้องฆ่ามันอะ
เราต้องฆ่ามันอ่ะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวนี้อีกที่นี่
เราต้องหาของก่อน
เฮ้ยนี่นี่มีระเบิด
มีระเบิด
นี่ซ่อมของก่อนซ่อมของก่อน
ว้าย
ของ เดี๋ยวขอซ่อมของก่อน มีดจะพัง แล้วไอ้ลูกกระสุนปืนโอ้โหกระสุนปืนก็ไม่มี
เฮ้ยเรามันปล่อยปล่อยมันเล่นคนเดียวไปเนี่ย
เฮ้ยเรามันปล่อยปล่อยมาเล่นคนเดียวไปเนี่ย
อยู่ไหนละ
เดี๋ยวละ
อยู่ข้างหลังบ้านเร็ว
ข้างหลังบ้านเร็ว
ปาระเบิดเลย
ระเบิดเลย
เฮ้ยดูดูฉากนี้ฉากนี้
ไปดูดูฉากนี้ฉากนี้
โอ้โหปาไม่โดน
โอ้โหปาไม่โดน
เดี๋ยวจะเป็นต่อยอย่างดุ
ดูนี่ดูนี่ด้วย
ดูนี่ดูนี่ด้วย
เฮ้ยกูตก
เฮ้ยกูตก
เออเออขึ้นมาขึ้นมา
ตัวไหนวะเนี่ย
มันได้อยู่ใกล้
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวฆ่ากูไปเนี่ย
ฆ่ากูไปเนี่ย
ๆเดี๋ยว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 
มาซ่อมของก่อนแป๊บนึง
ขอซ่อมของก่อนนะ
ไหนวะ
ไหนวะ
ไอตัวพ่นเฟิร์นกูอยู่ไหนวะ
ตัวพ่นเฟิร์นกูอยู่ไหนวะ
เวอร์ไปไอโฟนหกอะนะ เออไหนดูดิ
หาไม่เจอดิ
จะพ่นของอีกแล้วโอ้โหอยู่ข้างล่างหมดเลย
จะพ่นของนะโอ้โหอยู่ข้างล่างหมดเลย
อะไรวะ
อะไรวะ
ไปเคลียร์ก็เคลียร์
เคลียร์ก็เคลียร์
อืม ถีบแม่งเลย เร็วอัพอัพ skill ก่อนดิ
กูต้องคุยกับมึงไหมเนี่ย
ต้องคุยกับมึงไหมเนี่ย
ต้องคุยทุกคนเนี่ย
ต้องคุยทุกคนเลย
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วย
Disciples did not share my faith, which is why they are now carrion. Tried to warn them, but would they listen? No, they would not.
I assume you're this Marcus bloke I was sent to find?
Ah, si, Marcus Villa is my name. Uh, and to whom do I owe my eternal gratitude?
I'm Captain John Morgan.
อ้าว
อ้าว
I was told you know the way to Henderson. There are four more like you. We set up a
My flock will survive this, for they are blessed people.
สตาร์ทนาวเลยนะ
สตาร์ท now เลยนะ
เออสตาร์ท now เลย
You got it.
Go, bring me the...
โอเค
Go, get the things, get the
โอเค
โอ้โห
things.
โอ้โห
สองร้อยไมล์
สองร้อยไมล์
แม่เจ้า
แม่เจ้า
โหลตามมานี่ตามมานี่เร็วตามมานี่
มันมีของแรเต็มหมดเลยอะ
มันมีของแรเต็มหมดเลยอ่ะ
ผมก็โลก
ที่มีปืนแต่ไม่มีปืนแต่ไม่มีลูกกระสุนกูก็งงตัวเองเหมือนกัน
ผมก็ลอง
แล้วต้องไปขึ้นรถปะ
แต่นั่นมันคือรถปะ
มันตามเรามาวะ
มันตามเรามาวะ
ตามตาม
นี่ก็วิ่งไม่ได้
นี่ก็วิ่งไม่ได้
เฮ้ยเปิดแล้ว
เฮ้ยเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วนี่
เปิดก็ปิดดิ
ก็ปิดดิ
เออ
เออ
หาของหาของก่อน ตอนนี้ต้องหาของอย่างเดียว เดี๋ยวเขาไปหาธงแดง นี่ไง
โอ้โหเพียบเลย
โอ้โหเพียบเลย
ตังค์นั้นเลยว่ะ
ทางนั้นเลยว่ะ
เนี่ยตัง อยากได้ขวานอ่ะ ไปธงแดงกันไหม
ไปเลยรีบไป
ไปเลยไป
ทำไม่เสร็จไปนอนดีกว่า
ทำไม่เสร็จไปนอนดีกว่า
เออทำภารกิจ
พรุ่งนี้ค่อยทำต่อ
ไม่ค่อยทำต่อ
เดี๋ยวปะ
เฮ้ย เป็นไงวะเนี่ย
เป็นไงวะเนี่ย
ถ้าไปธงแดงต้องออกไปข้างนอกออกไปนอกรั้วเนี่ย
ป้าออกไปนอกไป
ไปออกไปนอกไป
ไรนั่นน่ะ
ไรนั่นนะ
ออกมาเร็วออกมา โจปิ้นโจปิ้น เฮ้ยอะไรวะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
โอ้โหอะไร
โอ้ห้าวไปต่อยเขาอีก
โอ้ห้าวไปต่อยเขาอีก
แล้ว กินผัดกะเพราเมื่อกี้ไง
โอ้โห
โอ้โห
สองครึ่ง
เฮ้ยมันมีสนับ
เฮ้ยมันมีสนับ
ไฟฟ้าด้วย
เท้าด้วย
โอ้ยไอตัวไอตัวต่อยแรงมึงมึงไม่มาช่วยกูต่อยวะ หำ
โอ้โดนแล้วกู
โอ้โดนแล้วกู
เอื้อหลับแล้ว
หลับแล้ว
โอ้ยืนดูเฉยเลย
โอ้ยืนดูเฉยเลย
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยดูมันเตะดิ
เฮ้ยดูมันเตะดิ
กระเด็น
กระเด็น
เฮ้ยถามมันมาจากไหนวะ
เฮ้ยถามมันมาจากไหนวะ
ของแม่งเดือดจังวะ
เฮ้ยนายพิมพ์ก็ได้มะ
เฮ้ยนายพิมพ์ก็ได้มั้ย
นายเปิดแล้วอุ้ยอุ้ยหลังกู
แล้วเปิดอุ้ยอุ้ยหลังกู
เฮ้ยนายพิมพ์เอาก็ได้มั้ง
เฮ้ยนายพิมพ์เอาก็ได้มั้ง
บอกหน่อยว่าเอาของมาจากไหน
บอกหน่อยว่าเอาของมาจากไหน
ข้างบนข้างบน
ข้างบนข้างบน
รู้ตามมันไปอะ
รู้ตามมันไปอ่ะ
เฮ้ยซอมบี้มาแล้วโอ้โหโอ้โหแล้วกูอยู่คนเดียว แล้วกูอยู่คนเดียว กูอยู่คนเดียว
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวลงไปช่วยลงไปช่วย
ช่วยช่วย
ย่า พระเอกพระเอก
และนี่มึงไม่ใช่ผีเหรอวะ ยืนมองเฉยเลยเออต่อยหน้าแตกเลย มามามาไหล
เฮ้ยนาย
เฮ้ยนาย
มาไงวะ
นาย
นาย
เฮ้ยเฮียพูดดิ
เฮ้ยพูดพูดดิ
อ๋อเรามาช่วยแล้ว
อ๋อเรามาช่วยแล้ว
F O R D อ้าวไปไงวะเนี่ย
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฝั่งนู้นยังไงก่อน เดี๋ยวหลงทางยังหาเจอเนี่ยหาหลงทางหาไม่เจอ เออให้กูขึ้นก่อนดิให้กูขึ้นก่อนอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับดิเฮ้ย เหี้ย
อะไรร่วงอีกแล้วเหรอ
อะไรด้วยอ่ะ
แม่งไม่ให้กูปีนอ่ะ จะรีบปีนขึ้นมันไม่ให้ปีนแม่งดึงลงไป
ไป
อ่ะ
เฮ้ยนายนำไปเลย
เฮ้ยนายนำไปเลย
ชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหรู้เรื่องด้วย
ชื่ออะไรวะโหรู้เรื่องด้วย
แม่งฟังรู้เรื่องแต่มันไม่มีไมค์
โหนำโหนำเฉลียวเลย
หัวนำหัวนำทีเดียวเลย
แม่งต่อยมีไฟฟ้าเลย
แม่งต่อยมีไฟฟ้า
โอ้โหดูแม่งต่อย แล้วแล้วตัวเลขก็เป็นสีม่วงด้วยนะโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะดูดิ
โอ้โห
โอ้โห
เตะต่อยเป็นไฟฟ้าหมดเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไปไม่ได้
โอ้โหโดนตบเพื่อนล่วง
โหตกอีกแล้ว
ตกพื้นร่วง
โหกระเด้งอีกแล้ว
ทำปลาใส่แล้วล่ะ
ปลาใส่แล้ว
จึก
จึก
โอ้มันถึกจังวะเอ้ยมาช่วยหน่อยดิโจปิ้นไอ้นี่มันถึกปิ้นปิ้นปิ้น
เฮ้ยนายไอ้ปิ้น
ไอ้นาย
ไอ้ปิ้น ไอ้นี่มันโหดโอ้โหล้มเลยกู
ปิ้นโอ้ย
ปิ้นโอ้ย
ไอ้โจปิ้นมาช่วยหน่อย ของกูไม่มีอะไรเลย มันบอกให้วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
ใครบอก
ไม่บอก
ไอ้ปิ้นมันบอกให้วิ่ง มันบอกให้ลาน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 เอาลานก็ลานไปไป
เอาวะเอาวะเฮีย
เอาวะเอาวะเฮีย
วิ่งดิ
วิ่งดิ
เอาลานก็ลานเอาเอาตามใจพี่ปิ้นเขา
<laughs>
<laughs>
เอาเอาวิ่งกูวิ่งเดี๋ยวเอาเออมา เออโอเคเข้าบ้านรอดแล้ว
กูไม่รอดอ่ะ
กูไม่รอดอ่ะ
อุ้ย
รอดดิ
ช่วยหน่อย
เพื่ออะไร
เย้
เข้าไปเข้าไป เออ
ครับ
ครับ
โดโดดีโดดีโดดีโดโด
<laughs> เดี๋ยวกินของก่อน
เดี๋ยวกินของก่อน
สแน็คแจ็ค
สแน็คแจ็ค
ซ่อมของ
ซ่อมของ
อาจจะเย็นๆนาย
อาจจะเย็นๆนาย
เดี๋ยวเพิ่งรีบเดี๋ยวเราซ่อมของก่อน
อย่าเพิ่งรีบเราซ่อมของก่อน
แม่ผู้ผู้ชายหมัดแรง
แม่ผู้ชายหมัดแรง
ต่อยทีแทบตาย
ต่อยทีแทบตาย
ทำอะไรปะ
ทำอะไรปะ
ยัง
ยัง
ตับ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 
เฮ้ยทำอะไรแฟบเหรอ
เฮ้ยทำอะไรแป๊บเหรอ
มันมันโยกงี้วะ
มันโยกงี้วะ
นี่ได้ยืนรอเลยครับ
นี่ได้ยืนรอเลยครับ
เอ่อ
เอ่อ
คนไทยปะเนี่ย
คนไทยปะเนี่ย
ไทยดีนะโจปิ้นไทยทีเอส
อ่ะแล้ว
อ่ะเรา
เราบอกรัน
เราบอกรัน
เอาเย็ดด้วย
เอาเย็ดด้วย
ที่แคฟูเฮเดนเจรัส
ไอ้กิจบูโน่นะไอ้บูโน่มาที่มันร้อง
โอ้โหเดนเจรัสจริง
Rock and Roll นี่ชื่อเพลงอะไรวะ
โอ้โห
โอ้แม่เจ้า
เดนเจรัส
โอ้แม่เจ้านายมีระเบิดไหม
นายมีระเบิดไหม
อันตรายจริง
คนไทยนี่เก่ง
คน
ที่
อังกฤษเนาะ
ไทยนี่เก่งอังกฤษเนาะ
มันร้องไงว่า Rock and Roll
อุ้ยกระเด็น
ๆโอ้ยกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
บอกสักคำดิ
ฟังดิ
กระเด้ง
ที่อะไรเปล่าวะ
คนไทยใช่ไหม
คนไทยใช่ไหม
แป้นพิมพ์ไม่
คนไทยคนไทยคนไทย
แม่พิมพ์
ไม่ไม่พิมพ์ภาษาไทย
ไม่พิมพ์ภาษาไทย
เฮ้ยดูตัวมันดิ
บ้านในเกมในเกม Steam พิมพ์ภาษาไทยได้ที่ไหนล่ะ
ตัวมันสีน้ำเงิน เอาว่ะ
โอ้โหโอ้โหดูของแม่งดิดูของมันดิโอ้โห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 
เอาว่ะ
เราเรานั่งดูเขาดีกว่า
เราเราต้องดูเขาดีกว่า
นั่งดูมันตี
แจ่มแจ่มมากเลยนาย
แต่มาเลยนะ
กระโดดถีบดิกระโดดถีบ
โดนทีม
ย่า
ทีทีที
ขอให้กูมีส่วนร่วมบ้างเหอะ
ที
เย่ได้อะไรวะเนี่ย
ที่ได้อะไรวะเนี่ย
ดูดิอะไรวะเนี่ย
เรียกอะไรวะเนี่ย
เอ้ยมีดเรามีดเรา
อ้าวเหรอ
เอาเหรอ
อ้าวชิบหาย
เอาชิบหาย
เย่อะไรวะเนี่ย
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย
ไอ้กูถือเองก็ได้เอา
พูดถึงก็ได้เอา
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
magazine
magazine
เอ้ยไหน magazine ลายไหนไหน
ไม่ magazine เลยอะ
ไม่ magazine เลยอะ
เข้าใจปะหนังสืออะ
อะไรวะหนังสืออะ
อ๋อหนังสือนึกว่าเป็น magazine ปืนอะไรเงี้ย
คงไม่บอกหรอก
ผมไม่บอก
อะไรวะ
เหรอ
เอาละไปไหนละ
เอาละไปไหนละ
โอ้โห
อยากได้กระสุน
โอ้โห
กระไอ้ลูกตะปูอ่ะมีตะปูมีมีตะปูแต่ไม่มีกระมีปืนยิงตะปูแต่ไม่มีกระสุน
แจ่ม
งงเหมือนกัน
เจ็บ
อะไรเนี่ย
อะไร
โจปิ้นไปไหนต่อครับ
แล้วแต่จะปิ้นแล้วครับ
แล้วแต่จะปิ้นนะครับ
แต่โจปิ้นนะฮะ นำดี จะนำไม่นำ back home ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้าน
กลับบ้านไหนอ่ะบ้านอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหดูแม่งเตะที
โอ้โหพี่
โอ้โห
บินเลย
เราเอาพี่นำเลยครับ
พี่ เราเอาพี่นำเลยครับ
แม่ง แม่งเตะทีสองพันเจ็ดอ่ะโอ้โหเราฟันกันแทบตาย
โอ้โห เฮ้ยทำได้ไงวะ
ไม่กี่ร้อย
โอ้โห
โอ้โหดูโอ้โหแปดพันแปดพัน
วิ่งตามเขาไปดีกว่า
ตามเขาไปดีกว่า
เย้เราก็ทำได้
เย้ แล้วก็ทำได้
เย้
อุ้ยเราก็ทำได้เว้ยทำไม่ตาย
เอ้ากูร่วง
ทำไม่ตาย
ไปรอกูด้วย
ไม่รอกูด้วย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
นายนี่
นายนี่
สุดยอดมากเลย
ยอดมาก
โอ้โหแปดพัน
แปดพัน
แม่งโอ้โหดูแม่งต่อยดูแม่งต่อยดิ้นเลย
โอ้โห แดกปลาไหลไฟฟ้ามาปะเนี่ย
แต่ก็ไหลไฟฟ้ามาปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเราเตะนี่สามร้อย
โอ้โหเราเตะที่สามร้อย
ตอนนี้ตอนนี้เราเจอ
ตอนนี้ตอนนี้เราเจอ
ใครก็ไม่รู้ผม
ใครก็ไม่รู้ผม
ปิ้นเอาเอาเอาของมาจากไหนอะ
<laughs>
เอาของมาจากไหน ซื้อ ดี แอล ซี เหรอ
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
เอาปิ้นตอบหน่อยได้ไหมตอบฉันหน่อย เอาของมาจากไหน
แล้วเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะมึง
แต่เก่งภาษาอังกฤษด้วยนะมึง
เฮ้ยไปซื้อนี่มาเปล่า
เฮ้ยไปซื้อนี่มาเปล่า
ซื้อใน Steam อะ
ซื้อใน Steam อะ
เออแหละ ดี แอล ซี ไง ใช่ป่ะโจ
เท่าไหร่วะ
เท่าไหร่วะ
ปิ้น ดี แอล ซี เหรอ
จะเป็นครับ
เป็นครับ
ตอบ
no
no
เอาละซื้อมาจากไหน
แล้วเอามาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาจากไหน
Just Playing อ๋อเล่นได้เหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
อ๋อทำทำไอ้ทำทำทำ quest รับของอะไรนั่นป่ะ
โอ้โห มันกระโดดเหยียบอะ
ใช่ป่ะ
เกี่ยวอะ
ไม่น่าใช่อ่ะ
ที่มันอยู่
ไม่น่าใช่อ่ะ
ที่มันอยู่ที่ริมชายหาดป่ะ
เฮ้ยบอสบอส
บอสบอส
บอส
บอส
จะเป็นจากกันดิ
จะเป็นใหญ่กันดิ
โอ้โหย
โอ้โห
น่ะไอ้ตรงไอ้ตรงธงขาวที่เป็นถ้วยฮาโลอะไรนั่นน่ะใช่ป่ะ
ไปไปห้องแดงเถอะ
ว่าใช่
โดนแดงเหรอ
ไปไหนวะเนี่ย
ไปไหนวะเนี่ย
แล้วแต่คุณโจปิ้นเลยนะฮะไปไหนก็ไป
เราจะได้ไป
เฮ้ยไป
ที่ไหนปะ
นี่เหรอปะ
กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่งหลง
คุยกันก็ได้
คุยก็ได้
Here you go. Now tell me how I can get to Henderson.
โอเคพี่บับ
โอเคครับ
จะนอนยังอ่ะ
จะนอนเนี่ย
You are truly elusive from the goats.
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
โคตรมีดมีดมีด
คนมีดมีดมีด
หนังสือเหรอ
ซื้อเหรอ
I live to serve the people of Atlantis. Hidden knowledge, you see.
ที่นี่ไปไหนวะ
ทำไงวะ
ที่เล่นไปไหนวะ
เอาให้จบ quest นี้ไปเลยดีกว่า
โอ้โหมันไหนจบวะ
โอ้โหมันอะไรจะวะ
store store มันมีของขายไหมโจปิ้น store เนี่ย มันมีมันมีของอาวุธแบบนายขายไหม
yeah
เย่
เดี๋ยวพาไป store ดิ
สโตกคืออะไรสโตกอะ
สโตกคืออะไรสโตก
store ร้านขายของอ่ะ
ที่ไหนอะ
ไหนอะ
เนี่ยอ๋อ
โห
เออนี่ไง
โอ้โห
นี่ไง
โอ้โหย
โอ้โห
คอนแลสี่พัน
คอนแลสี่พัน
กูมีตังค์ด้วยสัตว์
กูมีตังค์ด้วยสัตว์
โอ้โหไม่น่าอัพของเลย ขายของเว้ยกู
ทำไม
ทำไม
ขายของทิ้งเลยเนี่ยมาดิ
โอ้โหนายเจ๋งขอบใจมาก
โอ้โหนายเจ๋งขอบใจมาก
เฮ้ยได้คอนม่วงมาแล้ว
ได้ได้คอนม่วงมาแล้ว
ประมาณสี่พัน
ประมาณสี่พัน
Sell
แต่กูซื้อไม่ได้
แต่กูซื้อไม่ได้
sell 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 ยับจังหวะนี้ sell ยับ
ทำไมซื้อไม่ได้วะ
ทำไมซื้อไม่ได้วะ
ทำไมอ่ะ
เออซื้อได้แล้ว
ก็ซื้อได้ละ
เมื่อกี้ของเต็ม
อ๋อเวลยี่สิบสอง
เฮ้ยกูใส่ได้วะ
เฮ้ยกูใส่ได้เหรอ
เวลยี่สิบสองเวลถึงโอ้ยเวลยี่สิบเอ็ด โอ้โห
กูเวลยี่สิบสี่
ไปไป
ผมเวลยี่สิบสี่
ไปไปไปเดี๋ยวไป
เฮ้ย
เฮ้ย
กูเหลืออีก
ตี
กูเหลืออีกอันนึงกูยี่สิบสามแล้ว
อันนึงกูยี่สิบสามแล้ว
Come buy something. I still need to pay for this trip.
กล่องพยาบาลก่อนนะ
เอาไปบายก่อนนะ
โอ้กูไปกูไปตีไปไปตีซอมบี้เอาเวลดีกว่า
ฮะ
ฮะ
โจปิ้นไอ้มีดหมอกับค้อนอันไหนดีกว่า
กูซื้อ
hammer กับ
กูซื้อ
hammer กับ
Without your help, I won't be able to find them.
มีดหมอ อันไหนดีกว่า
หลังน้ำหนักเท่าไหร่นะ
แล้วแต่แล้วแต่มึง
แล้วแต่แล้วแต่มึง
เก้าห้าอัพอ่ะเก้าห้าแล้วเหรอ
อ๋อโอเค
เฮ้ยแต่ซื้อค้อนมา
เฮ้ยแต่ ซื้อคอร์สมา
ค้อนมันเวลยี่สิบสี่
คอร์สมันเวลยี่สิบสี่
ค้อนมันต้องใช้เวลยี่สิบสอง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โอ้ แล้วเราผมยี่สิบสองเองอะ มีลูกปืนขายกูปะเนี่ย
ขายเลยเดียววะเนี่ย
ขายเลยเดียววะเนี่ย
เฮ้ยขอไปเก็บเวลก่อนได้ไหม
ปะ
ไป
I can't go any lower, sorry.
ดูยังไงเว ลดูดูดูยังไงเวลถึงไหนแล้วอะ
This trip isn't paid.
กดตัว ไอ
กดตัวไอ
เห็นไหมเลเวลยี่สิบสาม
เห็นไหมเลเวลยี่สิบสาม
แล้วแล้วมัน แบบเป็นหลอด อี เอ็กซ์ พี อะว่าใกล้อัพแล้วอะมีปะ
มีนะ
มีนะ
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
แต่ไม่รู้อยู่ไหน
เห็นอยู่อ่ะก็เห็นอยู่
เห็นอยู่อ่ะก็เห็นอยู่
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ
ไป จะนอนยังเฮ้ย
จะนอนยังเฮ้ย
ยังยัง
จะตีสี่แล้วเฮ้ย
จะตีสี่แล้วเฮ้ย
เออแหละไปนอนก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวไปเดี๋ยวอยู่กับโจปิ้น
มันจะภารกิจจะไม่ตรงกันเอง
มันจะภารกิจจะไม่ตรงกันเอง
Without your help, I won't be able to find them. Please, it's not safe here.
ไปไปไป
ไปปะปะ
ก่อนกูไม่รู้จักมันกูนึกว่าเสียงนี้เป็นผู้หญิงร้อง เอ้ยเป็นเหี้ยอะไรกูวะ อะไร มัน